สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบนะคะอ่าเรามาดำเนินการวัดผลผลิตข้าวนาปีค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราอยู่กับกลุ่มศดปชนะคะตำบลโนนโหนนค่ะนะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้พื้นที่ที่ตำบลโนนโหนนค่ะ เป็นกลุ่มศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะคะ วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ทางทีมงานสำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบนะคะ ร่วมกับสมาชิกกลุ่มศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนค่ะมาลงพื้นที่วัดผลผลิตข้าวในพื้นที่ สี่คูณสี่ เมตรนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะก็ได้รับ เกียรติจากท่านประธานกลุ่มศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะคะ อขอเสียงทีมงานที่กำลังเกี่ยวข้าวหน่อยค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศสดๆนะคะจาก ทีมงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลโนนโหนนค่ะร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลผลิตของกลุ่มจะอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่ กี่กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ หลังจากที่เราตีข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาข้าวที่ได้นะคะ มาแยกเป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งเราทำที่สามตัวอย่างนะคะ ก็จะมีตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่สอง แล้วก็ตัวอย่างที่สาม เราก็จะวัดความชื้นทุกตัวอย่างนะคะ หนึ่งตัวอย่างวัดสามครั้งนะคะ เพื่อหาค่าเฉลี่ยของความชื้นที่ได้จากข้าวที่ที่เราได้ในแต่ละตัวอย่างนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นกระบวนการ วัดความชื้นนะคะ ด้วยเครื่องวัดความชื้นภาคสนามค่ะ นะคะ ก็ใช้อัตราส่วนข้าวนะคะ ในปริมาณ กระบอกตวงนะคะ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะคะก็สามารถ หาได้ทั่วไปในกลุ่มของนาแปลงใหญ่นะคะ
แจกตัวอย่างเท่ออกหัว คอยสร้างแล้วขอยก็ไปกองตากแล้วคอย
ค่ะเราก็มาถึงขั้นตอนการขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะที่เราวัดแล้วก็ชั่งน้ำหนักวัดผลผลิตแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้ผลผลิตเฉลี่ย ของกลุ่มศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลโนนโหนนนะคะจากสามตัวอย่างนะคะก็คือข้าวกขหกนะคะผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่หกร้อยสี่สิบเก้ากิโลกรัมต่อไร่นะคะณความชื้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งผลประกอบการของเรานะคะก็จะเป็นตามนี้นะคะในส่วนของสูตรการคำนวณนะคะเดี๋ยวทางทีมสำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบนะคะจะแปะไว้ให้กับทุกท่านนะคะที่สนใจ นำสูตรนี้นะคะไปปรับใช้ในกับ ไปปรับใช้กับกิจกรรมของทุกท่านได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะทีมสำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบนะคะร่วมกับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลโนนโหนนนะคะต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบค่ะขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ